แนะนำที่พักอำเภอทองผาภูมิค่ะ ที่นี่มีชื่อว่าบ้านพอเพียงนะคะ ราคาหลังละ 800 บาทจากที่เห็นนี่ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้นอนหลังละ 800 เรานอนหลังละ 2,500 ค่ะ มาดูกันว่า 2,500 มีอะไร กว้างใหญ่โตมโหระทึก นอนกันได้ 6 คนสบายๆเลยค่ะ ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็สไตล์ loft นะคะ เดินไปข้างบนไปดูวิว 360 องศาด้านบนกันค่ะ ใครชอบความชิลสามารถจิบเบียร์เย็นๆด้านบนนี้นะจ๊ะ เขามีระเบียงให้ค่ะ วิวที่นี่บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเพราะโอบล้อมไปด้วยขุนเขาค่ะ นี่คือวิวยามเช้านะคะ โอ้โห หมอกฟุ้งฟิ้งมากเลยจ้ะ ด้วยความที่เมื่อคืนฝนตก วันนี้ก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ เพราะว่าหมอกลงเยอะมาก ถ้าถามว่าชอบที่ไหนเราบอกเลยว่าทองผาภูมิเป็นหนึ่งในใจเราเสมอเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย slow life จริง ๆ ถ้าถามเรื่องความชิลเราให้ที่นี่เลยค่ะ ชิลมากๆ อยากให้มาเที่ยวกันนะ บ้านพักเขาเต็มเร็วมาก ใครสนใจให้จองมาก่อนล่วงหน้านะคะ